คุณเคยดูหนังซอมบี้ไหม หนังที่ว่าเรื่องคนตายแล้วฟื้นขึ้นมากินสมองคนอื่นนะ บอกเลย แม่งมีแต่ในหนัง นี่ดิ ชีวิตจริงของซอมบี้ โรคไมเกรนสายพันธุ์ใหม่ สมองทำงานแต่ร่างกายควบคุมไม่ได้ ไม่ต้องนอน ไม่ต้องมีความรู้สึก ปล่อยชีวิตให้วนซ้ำๆ อยู่กับสิ่งสุดท้ายที่ทำ นี่ไง เหตุผลที่ผมไม่อยากเป็นซอมบี้ แต่ร่างกายแม่งไม่ได้ฟังผมเลย Live เชี่ย พูดได้วะ
Live หรือ Life วะ
นี่คุณได้ซองนี้มาจากไหนแล้วครับ
พูดได้
สงสัยผมมีซองนี้เหมือนคุณมั้ง
งั้นก็หมายความว่า ความรู้สึกคุณ เริ่มกลับมาเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ ผมรู้สึก จะบอกว่าจริงๆผมรู้จักเธอมาก่อน เธอชอบฟังเพลงของเรียนลาฮาวาส และเธอก็ชอบหลับตาอินกับบทเพลงที่เธอฟัง เชี่ย ใจเต้น ไม่น่าเชื่อ หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งว่ะ
ไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ ที่ช่วย เออคุณชื่ออะไรอ่ะยังไม่ได้ถามเลย
ผมต้นครับ
ฟางค่ะ เอาจริงเราเคยเจอคุณในลิฟต์ด้วยอ่ะ แต่คุณคงไม่สังเกตเห็นเราหรอก
ผมขอดูจดหมายในมือคุณหน่อย เดี๋ยวนะ เชี่ย เสือกมาโดนกัดอีก
คุณ
จดหมาย ต้องเก็บจดหมาย
คุณเป็นอะไรบ้างอะ
ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยวะ Love แม่งเอ้ย เอาจริงเหรอวะ เซิร์ช
ค่ะ คุณ คุณ
ไป